นอกจากพืชจะเอาไปทำอาหารได้แล้ว เจ้าสัตว์ก็สามารถเอาไปทำอาหารได้เหมือนกัน กลายพันธุ์สัตว์ใหม่กลิ่นหอม ใครยังไม่มีคิสเน่บ้างอย่าลืมกดใจและกดติดตาม เจ้านี่อาจจะเป็นของคุณ ใครที่สนใจไก่ฟาร์มก็แวะไปดูได้ที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ นี่มันกลิ่นอะไรหอมๆนะมันช่างเย้ายวนจิตใจเหลือเกินฟดฟิตฟดฟิตก็กลิ่นคิสเน่ไง ผมเอามันไปทำอาหารมาน่ะ ฮ่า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 นี่อย่าบอกนะว่าสัตว์เลี้ยงไปทำอาหารน่ะ ถูกต้องแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่ามันก็คือ mutation ใหม่อย่างกลิ่นหอมนั่นเอง และส่วนในเรื่องของความสามารถของมันในทุกๆ ยี่สิบห้า นาที ผลไม้บริเวณใกล้เคียง จะมีกลิ่นหอมทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้นั่นเอง ใครที่อยากจะมีกลิ่นหอมทั้งสวย ก็ต้องใช้การกลายพันธุ์นี้แล้วแหละนะ แถมชื่อยังดูพิลึกอีกด้วย ให้ความรู้สึกเหมือนเอาสัตว์ไปทำอาหารเลย ใครที่อยากกินคิสเนะก็ไปลองดูนะ เอ้ยไม่ใช่แล้ว แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ